สวัสดีครับ ครูบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครูบอยจะมาแนะนำวิธีการเข้าสู่โลก Metaverse แล้วก็การใช้งาน Metaverse นะครับ ซึ่ง Metaverse ในวันนี้นะครับที่ผมจะพามารู้จักกันก็คือ Metaverse ที่ชื่อว่า spatial.io นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในหลายๆ Metaverse ที่มีคนสร้างขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นนะครับครูบอยจะเล่าให้ฟังก่อนว่า Spatial เนี่ยมันมีข้อดีมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะใช้ Spatial ในงานด้านไหนได้บ้าง สร้างโลกส่วนตัวได้ดั่งใจ พบปะผู้คนบนโลกออนไลน์ เรียนรู้ออนไลน์แบบเสมือนจริง จัดการประชุมออนไลน์ จัด Virtual Event เช่น นิทรรศการศิลปะซึ่งสามารถซื้อขายได้ แสวงหาไอเดียและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ทำการตลาดออนไลน์ เป็นโลกแห่งจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด โอเคครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เข้าสู่ Metaverse กันครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ spatial.io นะครับ จากนั้นก็คลิก Start Now เขาจะให้เราล็อกอินนะครับว่าจะล็อกอินด้วยบัญชีอะไร โดยเราสามารถที่จะล็อกอินด้วยบัญชี Gmail หรือ Apple ID นะครับ หรือจะเป็นอีเมลของ Microsoft นะครับ หรือจะเชื่อมต่อด้วย MetaMask ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลก็ได้นะครับ การเชื่อมต่อด้วย MetaMask เนี่ยจะทำให้เราสามารถจะซื้อสินค้าซื้อพวกงาน NFT ที่อยู่ใน Spatial ได้ด้วยครับ ในที่นี้ผมจะเชื่อมต่อด้วย Gmail นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เลือกอีเมลว่าเราจะล็อกอินด้วยอีเมลอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะล็อกอินด้วยอีเมลที่ยังไม่เคยได้ใช้มาก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับพอเข้ามาแล้วเราจะต้องเลือกตัวเลือกนี้นะครับ ยอมรับเงื่อนไขในการใช้งาน ส่วนตัวนี้จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ ก็คือต้องการจะรับข่าวสาร แล้วก็ฟีเจอร์ที่อัปเดตจาก Spatial หรือเปล่านะครับ โดยเขาก็จะส่งไปที่อีเมลของเราตรงนี้ ถ้าต้องการรับก็ติ๊กเลือกครับ โอเค ไปต่อครับ คลิกลูกศร จากนั้นเราก็ใส่ชื่อเราว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ ครูบอยก็แล้วกัน โอเค ไปต่อนะครับ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนของการสร้าง 3D Avatar นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ take picture จากกล้องได้เลยนะครับ จะเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นกล้องจากมือถือก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ดูเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะครับ โอ้กำลังจะหลับตาพอดีเลยนะครับ โอเค เรา retake ครับ ไม่เอา เอาใหม่นะครับ โอเค ถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็คลิกที่ Look Good นะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ โลกอวตารเนี่ยเราอยากจะเป็นใครก็ได้นะครับ ผมสามารถที่จะเลือกเป็นผู้หญิงก็ยังได้เลยนะครับ โอเค ผมเลือกเป็นผู้ชายนะครับ รอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ เขาก็จะมีเสื้อให้เราเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกสีเสื้อได้ว่าจะเป็นสีอะไร รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดสีผิวนะครับ จะให้สีผิวเป็นสีคล้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นสีขาวก็ทำได้นะครับ ถ้าขาวเกินไปแบบนี้ก็จะดูเป็นซอมบี้ไปหน่อยนะครับ โอเค ผมเลือกประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าเรายังไม่ชอบใจนะครับ อยากจะไปถ่ายใหม่ก็สามารถ regenerate avatar ได้นะครับ โอเคครับ ผมโอเคแล้วก็คลิกที่ปุ่ม looks good ตัวนี้ เราก็จะเข้ามาสู่โลกของ Spatial ได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ก็ทำได้โดยการไปคลิกที่ชื่อโปรไฟล์ของเราด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็ edit profile เราสามารถที่จะมาแก้ไขชื่อของเราตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไข body ได้นะครับ สร้างทีมได้ แต่ที่แก้ไม่ได้คืออีเมลตรงนี้นะครับ สามารถสร้างทีมเพื่อเชิญคนอื่นเข้ามานะครับ เลือก body ได้ สมมติผมเลือกเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนะฮะดูหุ่นสลิมเลย LS เลยนะครับโอเคผมเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้ชายนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนรูปภาพได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติต้องการเปลี่ยนก็คลิกที่ดินสอ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คือถ่ายรูปไป นอกจากถ่ายรูปแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพของเราได้ด้วยนะครับ ไปคลิกที่ Upload Photo ตัวนี้ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพของเรานะครับ โอเค ผมเลือกเป็นภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วโอเคละ กด looks good นะครับ แล้วก็ looks good ไป แล้วก็ save นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ลูกศรนะครับ เพื่อกลับไปยัง Space ของเรา โดยในตอนแรกนะครับ Spatial ก็จะสร้างบ้านให้เรา 1 หลังนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปดูก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ผมเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมี tutorial นะครับ แนะนำเราว่า จะ ใช้ยังไง มีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้ผมก็ปิดไปเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการควบคุมตัวเราที่อยู่ในโลกของ Spatial นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมุน การเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังที่ต่างๆนะครับ รวมถึงการหยิบจับวัตถุเคลื่อนย้าย หมุนวัตถุอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมีคำสั่งอยู่มากมายเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำการหมุนไปยังส่วนต่างๆ ก็คลิกเมาส์นะครับ แล้วก็ลากเคลื่อนย้ายไป นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าต้องการที่จะเลื่อนตัวเราเองไปข้างหน้าข้างหลังเนี่ย เราก็ คลิกนะครับ แล้วก็กดลูกศรซ้ายขวาบนล่าง เนาะ หรือจะกด WSDA ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นการซูมเข้าซูมออกหน้าจอนะครับ โดยเราสามารถใช้ปุ่มล้อของเมาส์ในการซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ซูมห่างออกมาได้ การเลื่อนล้อของเมาส์เลื่อนขึ้น ก็จะเป็นการซูมเข้าไปใกล้ๆ ส่วนถ้าเราเลื่อนล้อของเมาส์ลงนะครับ ก็จะเป็นการซูมเอาท์หรือซูมออกนั่นเอง นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะแสดงท่าทางเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ โดยมีปุ่มต่างๆ ดังนี้ครับ และเราสามารถใช้ Spatial ได้บนมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปใช้ครับ ครับ และนี่ก็เป็นการใช้งาน spatial.io ในเบื้องต้นนะครับ และใน EP ต่อไปผมจะมาแนะนำการใช้งานที่ลึกยิ่งขึ้นนะครับ เช่นการสร้าง Space การนำเข้าวัตถุต่างๆ แล้วก็การสร้างห้องประชุมเสมือนจริงเป็นต้นครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ